ตัวไหนครับ ชื่อ
ลูกเขียดเพชรปตอครับ
ครับผมวันนี้ชั่งพิกัด 100
ก็ 117ครับ ก็ต่อย118ปอนด์ครับ
117 ก็มาเท่ากับเขาเลย
ครับ
มาขาดพอเท่ากันเลย
ครับผม
แล้วเราคุมมากี่โล118ตอนนี้
ประมาณ3-4 โลได้ครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ไอ้ค่ายมวยเจ็ดก้องเกรียงไกรครับ
เกตก้องเกณฑ์ไกลนะอยู่แถวไหน
ครับ อยู่พหลโยธิน35
ก็คือแถวรัชโยธินเนี่ยเนาะ
ครับ
คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้างอยู่ที่นี่
ก็มีพี่แซนสิริมรัตนบัณฑิตแล้วก็น้องอยู่ที่ค่ายด้วยครับ
ครับผมเราเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ
ครับผมแล้วเราล่าสุดชกไว้ที่ไหนเนี่ย
อยู่อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะมาครับ
ชนะใครจำได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
พายงาม
ใช่ครับ
เอ้ยเป็นนั้นเป็นน็อกเขายังไงอะ
ก็ศอกครับ
ศอกเลย
ครับ
แล้วเราเคยดูฟอร์มคู่ชกเรามายัง
ก็ดูบ้างครับ ศึกษามาบ้างครับ
ได้ดูฟอร์มเจ้าชื่ออะไรนะคู่ชกเรา
ก็ไอเทพนครครับ
เทพนครนะ
ครับ
ดูแล้วเขามีอะไรบ้าง
ก็มีลูกดุดันบ้างครับ มีหมัดมีเตะด้วยครับ
เจอมวยอาวุธแรงเปิดเกมนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ดูบนเวทีครับ
ก็คิดว่าเอาอยู่
ครับ ก็น่าเอาอยู่ได้ครับ
เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
25 ปีครับ
คนจังหวัด
อุดรธานีครับ
ไปปล่อยกี่โลแล้วครับ
ประมาณ56 57ได้ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ประมาณมวยฝีมือครับ
ถ้าซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูง100
168ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ประมาณ34ไฟครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับขอฝากพี่น้องชาวอุดรนะครับก็คอยช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ